รถ ISUZU D-MAX จอเดิมเสียแล้วทำยังไงดี เปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นรถเลยค่ะ ได้จอใหญ่ด้วยนะ โดยชุดจอ Android ตรงรุ่นรถเนี่ยจะมีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล เก้า นิ้วพร้อมหน้ากากและชุดกรปลั๊กตรงรุ่นรถติดตั้งแทนที่เรนหน้ากากจอเดิมได้เลย ไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรือดัดแปลงรถนะคะ จอ Android ก็มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นนะคะ สามารถเลือกรุ่นและสเปคได้ตามความชอบเลย และจะใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone หรือ Android เนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมกับจอ Android ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ หลังติดตั้งจอ Android แล้วเนี่ยระบบเดิมรถไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดที่พวงมาลัยหรือกล้องมองถอยหลัง สามารถใช้ได้เหมือนเดิม ถ้ากล้องหลังเสียแล้วหรือถ้าไม่มีเนี่ยก็ติดเพิ่มได้เช่นกันค่ะ จอ Android ก็ใช้งานง่ายมากนะคะ เพียงแค่เชื่อมต่อเน็ตเนี่ยเราก็สามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆที่จอได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแอปแดงเอาไว้ดูหนังฟังเพลงฟังพอดแคสต์เพลินๆ ชอบดูซีรีส์รายการข่าวรายการกีฬาดูละครก็สามารถดาวน์โหลดแอปดูซีรีส์หรือทีวีออนไลน์มาไว้ที่จอได้ค่ะ ขาดไม่ได้เวลาเดินทางก็ต้องแผนที่นำทางอย่าง Google Map แบบนี้ก็สามารถเล่นที่จอได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากได้แอปพลิเคชันอื่นๆ นอกเหนือจากเนี้ยก็สามารถดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store นะคะ ในส่วนของฟังก์ชันพื้นฐานก็ยังสามารถใช้งานได้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น USB หรือแฟลชไดรฟ์เพื่อดูหนังฟังเพลง การฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม และการบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเพื่อฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์จอเขาก็สามารถทำได้ครบค่ะ และจอ Android ทุกรุ่นก็ยังมี อี คิว มาให้เราปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจด้วยนะคะ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริม หรือเครื่องเสียงรถยนต์เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็น sub box preamp power amp กล้องบันทึกเหตุการณ์ หรือถ้าอยากเปลี่ยนกล้องมองถอยหลังก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ถ้าสนใจจอตรงรุ่นรถ D-Max แบบนี้สามารถพูดคุยกันได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีค่ะ เริ่มต้นสี่ใบเทานะคะ